ปลากินครับ เรียบร้อย ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่เกิน โอ้โห สวัสดีครับผมพบกับผม BANK TXS กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ข้างบ้านที่เดิมนะครับ วันนี้เห็นกำลังนอนเพลินๆเลย วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด เอ่อธันวาคมนะ ซึ่งมันจะปีใหม่แล้ว ก็ไม่ใช่จะปีใหม่ก็ปีใหม่แล้วนี่แหละกำลังนอนเพลินๆแล้วน้องๆข้างบ้าน เรียกครับผมว่าปลาแรดขึ้นพี่ปลาแรดขึ้น ไอเราก็เอ้ย ลองมาจัดดูสักหน่อยดีกว่า นะฮะกับชุดเดิมครับชุด คันโรฟิช โซเคียสนะครับผม แล้วก็เอ่อรอกเป็น ออก้า เอส ทรี นะครับผมสาย พี อี เป็นสองถักแปด ชุดหน้าเป็นทุ่นอย่างนี้นะ แล้วก็สายหน้าที่ใช้จะเป็นสี่สิบห้าปอนด์ฟลูโรคาร์บอนโหลดนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกล้วยหอมจอมซนเหมือนเดิมน้ำลงด้วยว่ะเซ็งเลย เรามาลองดูกันนะครับว่า จะมีตัวไหมโอ้น้ำลงโคตรแรงอ่ะผมตกยังไงวะเนี่ย โอเค เราดูนะโหกำลังคิดเลยว่าเด็กหลอกกูปะวะแน่งขึ้นตัวเบลอเลย โอเค วันนี้ได้มันหน่อยแต่ว่าอากาศร้อนหน่อยนะ ตอนเกือบบ่ายโมงแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินของเราไหมนะทุกคน เออแต่ผมขอดูแต่ว่าทุ่นแบบไม่ใช่ทุ่นดิน้ำไหลโคตรเร็วเลยบ้าจริง ผม <coughs> ต้องตีให้มันติดสวะใต้น้ำนะ ไม่งั้นเบ็ดจะไหลย้อนกลับมา อย่างไว โอเคตรงนั้นหวังว่าจะจะใช้ได้ มั้ง โอ้น้ำไหลแรงมากทุกคน ผมพยายามนะ พยายามที่จะให้ทุ่นมันไม่ไหลมานะแต่ว่ามันทำไม่ได้ว่ะปลาแรดมันขึ้นอยู่ แถวๆนู้นเลยอ่ะโอ้โห น้ำไหลแรงเกินไปครับผมไม่สามารถที่จะตกได้เลย ผมต้องทำทุ่นให้ลึกกว่านี้ คือน้ำมันลง ทำไมมันลงวะปกติมันขึ้นนะป่ะเนี่ย โอเค ต้องเกี่ยวกล้วยใหม่แล้วเห็นไหมกล้วยหลุดแล้ว กล้วยนิ่มจัด อืม ขึ้นอีกแล้ว อุ้ยปักห้ามั่งนี่ เป็น <laughs> คนใต้นะชอบคุยอีสานไหม มันคำมันแบบ สุดยอดเลยโอเคอุ้ยลงตรงปลาพอดีเลยบ้าจริง โหแล้ว เบรกหวานเจี๊ยบ ประมาณนี้แล้วกัน ทำไมลงแล้วให้ลงแล้วปลากินเลยก็ดีนะ ไม่ต้องรอเหยื่ออยู่ ผมตกไม่ได้เลยอะน้ำมันแรงเกินไปนะทุกคน แรงมากจริงๆอะนะแป๊บเดียว ทุ่นผมไหลมาอยู่ตรงข้างหน้าละ มันไปขึ้นอยู่ตรงนู้นเลย ผมหาวิธีกัน เฮ้ย ทุ่นมีอาการว่ะเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนทุ่นกระตุกนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะปลากินหรือว่า อะไรแต่ว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ที่เราอยากให้มันอยู่นะ หรือว่าดีแล้ว โอเครอดูกันนะผมว่าจะกินไหม
A few moments later.
ปลากินครับเรียบร้อยอยู่อีกแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ยลอกหินจะพังเลยวะ ใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้ยโคตรใหญ่ โอ้ใหญ่จริง ติดสี่แล้วตัวนี้ โอ้โห ใหญ่เกิน ฮะมันเหนื่อยแล้ว โอ้โห ไม่ยอมง่ายๆฮะตัวนี้ โอ้ยวิ่งออกนู้นแล้ว โอ้ยหลุด
Oh my god! If it doesn't from oh my god.
โอ้โห โอ้โห ใหญ่เกิน โอ้โห โอ้ตะเบ็ดขาด ฟัก โอ้โห โอ้มันพาเข้าไปข้างใน โอ้โหตะเบ็ดดูครับผมมัดไม่ดีได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วอุตส่าห์กินโคตรดี โอ้ยตอนนี้สี่โลอัพนี่ครับเกือบห้าโล โอ้โหสุดยอดอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห โคตรเสียดาย โอ้โหจะได้ปลาย่างปีใหม่แล้วกูไอ้เหี้ยมือสั่นเลย มันรูดครับ วัดโถเอ้ย โอ้ยมือสั่น โอ้โห โอ้โห ผมว่าผมดูดีแล้วนะตะเบ็ดอะ แม่งเอ้ย โหชะล่าใจไม่ได้เลย โอ้ยเซ็งเลยโอ้โหตัวใหญ่มากครับ ติดห้าโลอ่ะ โอ้ย แล้วเรือเรือประมงไอเรือชาวบ้านผ่านไปด้วยนะเขามองผมด้วยนะแล้วผมกำลังแอคเลยแบบกูได้ปลาแล้วเว้ยตัวใหญ่แม่งหลุดต่อหน้าเขาเลยไอ้เหี้ยเอ้ยหรือว่าเขาไล่มนให้กูวะ โอ้โหมือสั่นทำอะไรไม่ถูก โอ้โหเซ็งมาก โอ้ยทุเรศมาก ทำไมวะโอ้ยยังมีอีกตัวนะครับยังขึ้นอยู่นะ โอ้ยมือสั่นไม่ไหวว่ะ ตัวใหญ่มากครับสี่โลกว่าแล้ว โอ้ยได้พูดวนสิบรอบแล้วผมมือสั่นโอ้ย ทำไมกันโอ้เมื่อกี้ผมจะโดดลงน้ำแล้วแต่ปลาไม่ยอมนะมันพาวิ่งออกนอกเลยสี่โลกว่า โอ้ย ไม่ไหวว่ะต้องลนว่ะ โอ้แล้วลมโอ้โห โอ้ตีเบ็ดยากมากครับน้ำไหลกลับโคตรไวเลย โอ้เซ็งมากอ่ะแล้วมีตัวเดียวด้วยนะถ้าผมสังเกตแล้วไอ้ที่น้ำกระเพื่อมออกมาตรงนั้นไม่ใช่ปลาแรดนะมันเป็น น้ำมันกระเพื่อมไปชนกับขอบปูนนะ กับเสาปูน มันก็เลยเกิดขึ้นนะทุกคน โอ้โหอุตส่าห์จบเกมไวนะเมื่อกี้โอ้แม่งเข้านี้เลยอ่ะ โอ้โหผมเซ็งมากนะวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะ มึงเจอกูรอบหน้า ไว้ใจไม่ได้ว่ะตอนแรกผมคิดว่ามันแน่นหนาแล้วนะเพราะปกติผมเอาปลาแรดผมก็จะใช้ชุดนี้ชุดเดิมนะ เราก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูด้วยโอ้โหโคตรเซ็งแล้วกล้วยก็เป็น อะไรก็ไม่รู้อะ มันนิ่มเกินไปอะจนผมเกี่ยวเบ็ดไม่อยู่นะเฮ้ยเห็นไหมหลุดอีกแล้ว พอชิ้นเล็กมันก็ตีไม่ออกอะดิ <coughs> น่าจะมีตัวเดียวอะดูทรงอะโอเค เดี๋ยวขอจบคลิปไปกับความผิดหวังของผมแล้วกันนะทุกคน ไซส์บอสเลยห้าโล up แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ โอเค ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดหัวใจ กดทุกอย่างที่ทำให้เป็นการ support ผมนะ คลิปหน้าเราจะมาล้างแค้นกันนะ หวังว่า แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะไม่กลับมาแล้วแหละ อาจจะอีกสักหลายๆเดือนเลยมันถึงจะกลับมานะทุกคน เพราะว่าปลาแรดเป็นปลาขี้ระแวงนะ พอมันโดนเบ็ดสักทีหนึ่งก็นั่นแหละครับ รู้เรื่องครับ เหมือนทุกปลานั่นแหละ แต่แค่ปลาแรดมันฉลาดกว่า โอเค เจอกันครับผม สวัสดีครับ